KING I.T. สวัสดีจ้าวันนี้นะคะขอแนะนำตัวอุปกรณ์นะคะ ยี่ห้อ KASDA จ้าเป็นรุ่น MY11 นะคะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วย 2 ตัวนะคะในกล่องเดียวกันนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณ INTENET สัญญาณ Wi-Fi ภายในบ้านนะคะ สัญญาณไม่แรงไปบางจุดสัญญาณน้อย ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านหรือชั้นบนอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาที่สัญญาณจากตัวหลักส่งขึ้นไปมันไม่ถึงเล่นได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ตัวนี้จะมาแก้ปัญหานะคะ ซึ่งจะมี Router ตัวนี้ 1 ตัว อันนี้รับเน็ตได้ไม่เกิน 100 เมกนะคะ เป็น 3 เสา AC 750 ค่ะ ตัวนี้สามารถเอาไปแยกจุดได้ 1 จุดนะคะ อันนี้ต่อจากตัวหลัง Router นะคะ ลากสายแลนมาเสียบเข้าช่องสีน้ำเงินได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวดูดสัญญาณค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเสียบปลั๊กอย่างนี้ สามารถเอาไปเสียบในจุดที่สัญญาณน้อยนะคะ ให้ดึงสัญญาณได้เยอะขึ้นดูดสัญญาณมานะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบตัวอุปกรณ์กันเลยค่ะ สำหรับการใช้งานตัวนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรงใต้ตัวอุปกรณ์มันจะมี username ตรงนี้นะคะ แล้วก็ password 12345678 นะคะ อันนี้ก็คือชื่อ Wi-Fi กับ password ของมันเราไม่ต้องตั้งเลยนะคะ ก็การใช้งานลากสายแลนจากตัว Router หลักของเรานะคะ มาเข้าช่องสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีปุ่มเล็กๆสีดำตรงนี้นะคะ อันนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นปุ่ม WPS นะคะ แล้วก็กดเข้าไปในการให้มันเชื่อมต่อกับตัวดูดสัญญาณนะคะ กดเข้าไปทีนึง แล้วก็ไปที่ตัวดูดสัญญาณนะคะ มันก็จะมีปุ่มตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปค่ะ พอเรากดเข้าไปเสร็จแล้ว ตรงนี้นะคะ iNet อย่างนี้นะคะ รอสักพักหนึ่ง iNet ขึ้นแบบนี้นะคะ ไฟมันจะขึ้นติดก็คือว่ามันดูดสัญญาณจากตัวหลักมาแล้ว เราก็เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ
เรามาทดสอบสัญญาณชั้น 2 นะคะ ที่ Router ตัวหลักส่งขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะดูดสัญญาณว่ามีสัญญาณประมาณเท่าไหร่ test speed นะคะ เป็นชื่อนี้เลยค่ะ เราไป test speed กันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้จากตัวหลักโดยไม่ต้องดูดสัญญาณ สัญญาณมาพอเล่นได้นะคะ แต่ว่าสัญญาณน้อยค่ะ แล้วก็สัญญาณไม่ค่อยเสถียรนะคะ เพราะว่าอยู่ชั้น 2 สัญญาณมันส่งขึ้นมาไม่ค่อยถึงค่ะ
หลังจากที่เราทดสอบสัญญาณชั้น 2 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้าตัวดูดสัญญาณขึ้นไปเสียบดูนะคะ ว่าสัญญาณจะเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวเสียบไว้ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณบันไดชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูอีกทีค่ะ
สำหรับตัวดูดสัญญาณนะคะ จะเป็นชื่อเดียวกับตัว Router ตัวหลักนะคะ เป็น KASDA ตัวนี้นะคะ แต่ว่าจะต่อท้ายด้วย EXT นะคะ ใส่รหัสกันเลยค่ะ เป็นรหัสที่อยู่ใต้ตัวอุปกรณ์เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ นี่ค่ะ ดูกันได้เลยจ้า ค่ะ จากตอนแรกที่แทบเล่นไม่ได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ
ฝากอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ รุ่น MY11 นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ซื้อ 1 ได้ถึง 2 ค่ะ การใช้งานก็แค่กดปุ่มง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เรามีศูนย์บริการ 29 ศูนย์ทั่วประเทศนะคะ Hotline 02-419-0555 นะคะ 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็ Facebook kingit.network นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ